ระบบหางนี่ให้ลงแบบนิ่มๆนี่มีสูตรไหม
มี
หรือว่ามันอยู่กับปั๊มหรือว่ายังไงช่าง
อยู่กับตั้งชุด control อยู่ที่เราตั้ง control เลย
เราปรับได้ใช่ไหม
ได้เราจะให้มันลงแรงลงช้าขึ้นเร็วขึ้นช้าได้หมด
อ๋อ
อยู่ที่เราตั้ง
มันจูนได้ใช่ไหม
ได้ control นั้นจูนให้มีกำลัง
อ๋อ
แต่ว่าตั้งให้มันนิ่มให้ช้าอยู่ที่เราตั้งระยะชักของมัน
กระบอกสั้นกับยาวนี่ มีผลไหม
ไม่มีผล
ไม่มี
ไม่มีผล บอกมีหน้าที่ดันยกอย่างเดียวไม่มีผล แต่ถ้าเล็กกับใหญ่มีผล
อ่า
ใหญ่ก็จะลง
กระบอกเท่ากันแต่ว่าแกนเล็กอ่ะอันไหนเร็ว
แกนเล็ก
แกนเล็ก สวัสดีครับวันนี้ก็ พามาชมอู่ต่อรถครับ ต่อรถกระบะเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวข้าว เดี๋ยวพาไปชมครับ นี่เป็นรถลูกค้านำมานะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็น ตัดตามใจลูกค้านะ พื้นสแตนเลสนะครับ หนา4 มิล ช่างแต้วกำลังไล่เก็บงาน อันนี้เป็น ถุงลมครับ หน้าแหนบ หลังเป็นถุงลม ตัวนี้กี่เพลาครับเนี่ย
เพลาเดียว เพลาเดียวถึงลม
ยกได้ไหมยกล้อหลังได้ไหม
ไม่ ยังไม่ได้ทำยก
อ๋อ
ธรรมดา
อันนี้เดิมๆมาจากนอกเลย
เดิม
ถุงลมครับ
วันนี้ยกกระบะได้เลย วันนี้ยกบันไดได้เลย
ฮะ
วันนี้ยกบันไดได้
มาเนี่ย
ยัง
นี่ครับ
ล้อก็บอก
มาชมช่างแต้วอู้งาน
ไม่ได้อู้
ลูกน้องไปไหนวันเนี้ย
กับไอ้กับบุรีรัมย์
อ๋อไม่มาแล้วมั้ง
มา
ติดเด็ก
นี่ก็ หลายปีเราไม่ได้กลับบ้านเลยว่า
คิดถึงบ้านนะ
เราคิดถึงบ้านเหมือนกันเนี่ย นายเราคิดถึงใคร
ไม่คิดถึงอ่ะเนี่ยคนเนี้ย
คิดถึงใคร คิดถึงใครลาว
อันนี้เป็น สายไฮดรอลิกยกหลัง ช่างแต้วทำยังไงให้มันนิ่มๆหางลงอ่ะ
นิ่ม หลายอย่าง คันที่ออกไปล่าสุดก็นิ่มนะ มันอยู่ก็บอกด้วยอยู่ก็แพ้ด้วยอยู่ก็ปั๊มด้วย หลายอย่าง
หรือว่า
ช่างโนดต้องถามช่างโนด
คนไหนอ่ะ
เนี่ยช่างโนดช่างใหญ่
อ๋อนี่เหรอ
ช่างใหญ่เลย
อันนี้ไม่ต้องเอาสลิงดึงอะ
นะ
หางมันอะ ที่เขาสลิงดึงด้วยอันนี้ไม่ต้องไง
ไม่ต้อง
ไอ้คนละสูตรกันหรือว่าไง
ถ้าใส่สลิงก็พื้นที่แคบไงมันปูได้เลย ไม่ต้องปูเราก็เดินหนาไม่ต้อง
เนี่ยอ่ะ นี่ครับ ให้ดูงานก่อนโอ้ อย่างแน่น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  กระบะ7 เมตรหาง3 เมตร 80นี่หางตัวนี้บันไดเนี่ย ไม่มีคดแน่นอน ดู ใหญ่ๆเลยเนี่ย ไม่มีคดนะ ใช้เหล็กอย่างหนา อันนี้รูอะไรอ่ะข้าง
ไป
ๆอ๋อใส่ไฟ อันนี้หน้าเท่าไหร่บันได
อ่า
หน้าห้า เท่ากับไอ้ตัวเนี้ยสเปคของทางอูอ่ะ
อันนี้หน้าหก
หน้าหก แล้วเหล็กสอดอ่ะ สี่
แต่นี่ก็เอาห้าหมด เอาล้างห้าหมด
รางห้า ขึ้นรถอะไรรถแมคโคร
ไม่เอาห้องขี่รถเดียว
หรือว่าเอาแบบแข็งแรงไว้ก่อน สเต็ปแล้วแต่ลูกค้านะครับนี่
ของมาให้ก็ได้
แต่ซื้อของมาให้ทางอู่ก็ได้นะครับ ซื้อเหล็กมา นี้วางไว้อยู่ฝั่งนู้นเชื่อมแล้ว อันนี้ยึดไว้นะ ยึดตัวนี้ เลดเงาก็อีกราคาหนึ่งนะ ตัวนี้ติดล้อไหมไม่ติดนะ ทางแต้วติดไหมเนี่ย ไม่ติดอ่ะ ถ้ารถขึ้นมันจะลงมาเยอะไหม
ไม่ถุงลมจังนอนน้ำหนักถ้าเป็นถุงลมไม่ยุบใช่ไหมไม่คงที่ ถุงลม
อะไร ทำไม
มันจะลงมาไม่ลง
อันนี้
มันมี balance ลมอยู่มันมีตัวเซนเซอร์ balance ลมอยู่พอมันยุบลงมามันจะเติมลมขึ้นไปเอง
ไอตัวเนี้ยมันจะต่ำลงมาไหม
ก็คงที่ของมัน
พอมันต่ำลงมาปุ๊บมันจะถ่ายลมเติมเข้าไปมันก็จะนิ่งทันทีเพราะมันจะมี balance ลมอยู่
แต่ถ้าเป็นแหนบแล้วมันจะ ขึ้นลงขึ้นลงไงแหนบ
น้ำหนักที่ไปเหยียบยุบเท่าไหร่มันก็จะเติมลมขึ้นไปเท่านั้น
อ๋อ
มันจะอยู่องศาเดิมตลอด
อ๋อมันคือว่าระดับนี้ก็ระดับนี้
มันก็จะอยู่ระดับนี้พอรถขึ้นไปเหยียบปุ๊บมันยุบลงมาหน่อยหนึ่ง
อ่า
balance มันก็จะเติมลมขึ้นมาให้เท่ากับ
แต่ตัวนี้มันใช้ไม่ได้
ไอตัวนี้มันเป็นระบบไฟฟ้าไหม ถุงลมอ่ะ
ลมมีไฟฟ้าคุม balance มันนะ มีเซ็นเซอร์ เติมลมอยู่
ไอของมาจากนอกใช้ได้ไหมถุงลมมันอ่ะ
ได้
เราต้องเช็คไหม
ก็มันใช้ได้
เราต้องเช็คก่อนไหมหรือไม่ต้อง
ก็แล้วแต่เจ้าของรถบางคันก็สภาพดีก็ไม่ต้องเช็คบางคันก็อย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องลมรั่วอยู่เดี๋ยวเจ้าของก็ต้องเช็คใหม่
โอ้
ก็จอดทิ้งแป๊บเดียวมันลมรั่วหมดเลย ช่างแป้งเลยต้องเอานั่นยันไว้ ให้มัน สูบตกเวลาทำงานแล้วสูบลม มันมีพวกข้อต่อลมมันซึมๆอยู่ก็ไปเก็บไล่
ต้องเก็บอีก
เก็บ แต่บางคันมันมามัน สวยเลยอยู่ยังไงอยู่งั้นบางทีจอด3 วันลมไม่มียุบเลย
อ่า
บางคันจอดเป็นอาทิตย์ก็ไม่ยุบ
ระบบหางนี่ให้ลงแบบนิ่มๆนี่มีสูตรไหม
มี
หรือว่ามันอยู่กับปั๊มหรือว่ายังไงช่าง
อยู่กับตั้งชุด control อยู่ที่เราตั้ง control เลย
เราปรับได้ใช่ไหม
ได้เราจะให้มันลงแรงลงช้าขึ้นเร็วขึ้นช้าได้หมด
อ๋อ
อยู่ที่เราตั้ง
มันจูนได้ใช่ไหม
ได้
อยู่ตรงไหนอะปั๊มเอ้ control
ตัว จูนตัวที่ control นั้นจูนให้มีกำลัง
อ๋อ
แต่ว่าตั้งให้มันนิ่มให้ช้าอยู่ที่เราตั้งระยะชักของมัน
อืม กระบอกสั้นกับยาวนี่ มีผลไหม
ไม่มีผล
ไม่มี
ไม่มีผล บอกมีหน้าที่ดันยกอย่างเดียวไม่มีผล
อืม
แต่ถ้าเล็กก็ใหญ่มีผล
อ่า
ใหญ่ก็จะลง
กระบอกเท่ากันแต่ว่าแกนเล็กอ่ะอันไหนเร็ว
แกนเล็ก
แกนเล็ก
แกนเล็กเร็ว
นี่ครับ ไฟตรงนี้นะ เอามาให้ชมครับใครสนใจต่อกระบะนะครับเนี่ย
อันนี้เป็นเพื่อน
ของว่าสามี
อันนี้กี่มิลนะ
ครับ
อ๋ออันนี้3 มิลครับ ถ้าทางอูก็4 มิล
ถ้ามีพิเศษที่ก็4 มิลครึ่ง
อันนี้อะไรเนี่ย คีมล็อกอะไรแบบนี้
ปากปลาฉลาม
ปลาฉลามอ่ะ ช่างแต้วบอกนะครับ
ปากเป็ด
เอ้ปากจิ้งจกเป็นไง
ปากเล็กไงอยู่เนี่ย เนี่ยตัวที่เราแค่ปากจุกเนี่ย
เรียกปากเป็ด
อันนั้นอะไรอ่ะของเล่นนะ
ไป
ฮะ
ไปท้าย
อ๋อ
แต่กล่องมาซื้อมา
เจ้าของกะแบบลดต้นทุนเต็มที่เลยนะเนี่ย
ไม่รู้เขาตกลงกันได้ไง ไม่รู้เขาตกลงกับเสียสนิทว่าไงไม่รู้
อันนี้เราต้องแกะออกไหม
เราไม่ได้ใช้เราเอาแต่ตัว
อ๋อ
ใส่
หน้าของโคนของโคนของโคน
เปลือกมีเป็นเข่งเลยเนี่ยไม่ได้ใช้เลยสักอัน
อืม
ไว้กินอย่างเดียว
เนี่ยเปลือกเนี่ยมีเป็นเข่งเลย
ใช่ไหนก็กระไดมาทำก่อน เดี๋ยวต่อรถ
อืม
อันนี้กี่แผ่นสี่สามสาม
อันนี้เป็นไฟถอยหรือว่าไฟเบรก
เบรกกับเลี้ยว
นี่
เบรกหลีเลี้ยวเนี่ยสามช่องถอยไม่มีมัลติเพล็ก ไม่มีถอย
อันนี้โครเมียมแบบของแท้ไหมเนี่ย
จีนแท้ๆ
จีนแท้
เนี่ยจีนแท้ๆเลย พรีเมียมหน่อย
ๆนี่หุ้มอย่างดีนะ
การกระแทก
อันนี้ใส่หูยึด
ได้ทำให้ทันครับ
ใครขับอ่ะคณะ
ยาก
ต้องทำเทส
ฮะ
ต้องทำต้องทำเทสทำสีเทส
อ๋อ
รถทำช่วงล่างทำห่างใหม่หมดเลย ล่างรถตัด เปลี่ยนช่วงล่างแล้วก็ทำห่างใหม่
เป็นตัวเดิน200
นี่12
12
12เนาะ แพ้ เปลี่ยนเฟรมใหม่เป็น
เดี๋ยวมันคุ้ม
ฮะ
มันน่าจะเป็นตัวเก่า สู้เลยครับ สู้เลยครับ
ได้ไกล อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวรอชมครับตอนเสร็จ เดี๋ยวมาชม อยู่กับช่างแต้ว วันนี้มาเล่นครับอ่ะใครสนใจก็ติดต่อคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวให้เบอร์โทรไป มีหลายสเต็ป อยากได้เหล็กหนาเหล็กบางเอาไปขึ้นรถแบบไหนก็ต้องมาคุยเอานะครับ ไม่มีหักไม่มีแตกแน่นอนไม่มีแอนไม่มีงอครับ อ่ะ นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ